ครับสวัสดีครับมาพ้อกับสไตล์ธนากรเหมือนเดิมนะครับเขียดไปเขียดมาอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยมื้อนี้ขอให้เขาเด้อครับเนาะ เขียดไปเขียดมาเหมือนเดิมเนาะครับ ก็ ก่อนอื่นก็สวัสดีครับแฟนคลับ สไตล์ธนากรทุกทุกท่านนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับที่เป็นห่วงบรรยายนะครับที่ไม่ทิ้งกันนะครับก็ขอบคุณมากนะครับนะครับก็ ขอบคุณมากนะครับจากใจสไตล์ธนากรเลยนะครับเนาะ พี่น้อง ก็วันนี้ก็ได้ทำในสิ่งที่ดีๆเอามาให้แฟนคลับอีกเหมือนเดิมนะครับเนาะก็คือ หวยรายวันนะครับคือฮานอยหกชุดเหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็ วันนี้คงจะ จับตัวที่ แม่นนะครับเนาะมาให้แฟนคลับนะครับเนาะทุกทุกท่านนะครับเนาะ เอ่อก็เมื่อวานเนี่ยก็เขียดอีกแล้วเขียดไปเขียดมานะครับให้เกรดหนึ่งก็ออกเกรดสองไงนะครับเนาะ ให้เกรดศูนย์ก็ออกศูนย์หกหกศูนย์ไงนะครับเนาะก็เขียดไปเขียดมาเหมือนเดิมนะครับเนาะก็ ขอให้ แฟนคลับ ติดตามกันต่อไปนะครับว่า ถ้าเข้าก็เข้าตลอดเลยนะครับเนาะถ้าไม่เข้าก็ ก็ วิดไปวิดมาอย่างนี้นะครับเนาะ เขียดไปเขียดมานะครับก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับเนาะก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับสำหรับฮานอยนะครับหวยรายวันของ ทุกวันนะครับเนาะวันนี้คือวันเสาร์นะครับวัน หยุดนะครับเนาะ นะครับก็ขอให้เฮงปังแล้วกันนะครับเนาะอ่าอ่า วันนี้คงจะมีรายได้กันเงินคงจะเต็มกระเป๋ากันนะวันนี้เนาะครับเนาะ ว่าสไตล์ธนากรก็ขอภาวนาเป็นอย่างนั้นนะครับเนาะก็เดี๋ยว สไตล์ธนากรก็จะให้เลยนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับนะครับมีตัวไหนบ้างนะครับนะครับก็มีนะครับอ่าหกสองนะครับ หกศูนย์นะครับ หกหนึ่งนะครับ สองเจ็ดนะครับ สามสี่นะครับ หกสี่นะครับ นี่นะครับคือวันที่เก้ามกราคมนะครับวันนี้วันเสาร์นะครับขอให้ แฟนคลับทุกท่านนะครับ จงพิจารณาว่าตัวไหนสมควรที่จะ เล่นได้หนักนะครับมีอยู่หกชุดเหมือนเดิมนะครับเนาะหกชุดเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็วันที่เก้าเลยครับวันวันที่เก้าก็คงจะเฮงๆนะครับ เราจะก้าวไปด้วยกันอย่างนี้คือเก้าวันนี้เก้า เก้าเฮงๆนะครับนะ นะครับนะก็ เอ่อ มีอยู่หกชุดเหมือนเดิมนะครับไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งหกชุดครับเนี่ยครับไม่ทิ้งหกชุดนะครับคือมีอยู่หกชุดเหมือนเดิมนะครับ นะครับก็ฮานอย จะเยอะ แค่หกชุดนะครับของสไตล์ธนากรเนาะครับเนาะ จะมีเยอะแค่หกชุดนะครับแต่จะมีแค่นี้นะครับจะไม่มีเพิ่มอีก ต่อจากนี้นะครับก็มีแต่หกชุดหกชุดตลอดนะครับคือเยอะแล้วนะครับเนี่ยของสไตล์ธนากรนะครับนะ ถ้าอ่า เดี๋ยวหัวใหญ่นะครับเดี๋ยวหัวใหญ่ก็เออ เดี๋ยวอีกสองวันนะครับอีกสองวันเดี๋ยวผมเอ่อจะตามน้องบูมกับหลวงพ่อนะครับนะครับหลวงพ่อที่ฝันนะครับ ฝันตอนวันพระนะครับ เพราะว่าท่านทำพระนะครับทำพระใหญ่ทาสีอ่าก่อฐานเองหมดทุกอย่างนะครับเนาะแต่ หลวงหลวงพ่อท่าน ท่านทำทุกอย่างนะครับกับพระครูนะครับทำเองพาพระลูกวัดทำนะครับ แล้วก็ทาสีอย่างสวยเลยนะครับเนาะก็ทำสีทำอะไรบูรณะท่านใหม่หมดนะครับเนาะคือ หลวงพ่อสมปรารถนานะครับที่เราเคยไป ถวายธรรมนะครับ ที่ วัดบ้านๆนะครับเนาะ ที่เราทำบุญกันมานะครับ ท่านจะได้ให้เฮงๆในปีใหม่นี้นะครับนะก็ จะบอกไปเรื่อยๆนะครับวันที่เก้าวันนี้วันที่เก้านะครับมกราคมวันเสาร์นะครับอ่าฮานอยจะมีตัวไหนบ้างก็จะมีนะครับมีหกสองนะครับ หกศูนย์นะครับ หกหนึ่งนะครับ สองเจ็ดนะครับ สามสี่นะครับ แล้วก็หกสี่นะครับนี่คือฮานอยวันนี้นะครับอ่าสไตล์ธนากรจะได้สิ่งไหนมาก็โอเคอ่ารีบมาแบ่งปันนะครับรีบมาแบ่งปันให้อ่าแฟนคลับทุกทุกท่านนะครับจะได้มีโชคมีลาภกันนะครับจะได้มีเงินเต็มกระเป๋ากันนะครับเนาะ <coughs> วันนี้แก้มือใหม่นะครับเนาะแก้มือนะครับวันนี้วันนี้แก้มือนะครับ ก็ <coughs> อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับอ่าเย็นนี้นะครับนี่ครับคือของวันอ่าวันเสาร์วันนี้นะครับเนาะให้แฟนคลับทุกท่านก็พิจารณาว่าเออชอบตัวไหนก็เน้นตัวนั้นนะครับนะครับก็อ่า วันนี้สไตล์ธนากรก็ จะมาแบ่งปันนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้แฟนคลับทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามานะครับได้รับชมนะครับได้รับชมจากช่องสไตล์ธนากรนะครับก็ สไตล์ธนากรยังกลับบ้านไม่ได้นะครับเนาะแต่ส่งข่าวข่าว กับ น้องบูมบ้างนะครับจากพระอาจารย์บ้างนะครับที่ ท่านได้หวยมานะครับแล้วน้องบูมรออีกสัก พักหนึ่งนะครับเดี๋ยวน้องบูมจะจับลอตเตอรี่นะครับไม่รู้ว่าจะจับวันนี้หรือพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวก็รู้กันนะครับผม นะครับก็ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแชร์ไปเยอะๆเลยนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจให้สไตล์ธนากรนะครับเนาะที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับท่านไหนที่เข้ามาใหม่ๆยัง ไม่ได้กดติดตามนะครับขอกดติดตามนะครับสไตล์ธนากรเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆขึ้นมานะครับเห็นคลิปใหม่เวลาสไตล์ธนากรทำคลิปไปจะได้เห็นเด้งขึ้นทันทีเลยนะครับผมนะสำหรับท่านไหนก็ขอขอบคุณมากนะครับขอบคุณสำหรับแฟนคลับที่เข้ามาดูใหม่นะครับที่ กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้นะครับก็ขอขอบคุณมากมากๆนะครับผมขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับก็สไตล์ธนากรก็ไม่มีอะไรที่จะ ให้แฟนคลับทุกท่านนะครับนอกจากใจนะครับนอกจากใจแล้วก็หาโชคหาลาภมาให้นะครับเนาะให้แฟนคลับทุกท่านนะครับ สไตล์ธนากรก็เป็นคนอย่างนี้ครับเป็นคนซื่อๆตรงๆนะครับพูดอะไรก็ตรงๆนะครับทำอะไรก็ตรงๆนะครับก็ ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับแฟนคลับที่เป็นห่วงเป็นใยนะครับที่คอย อยู่เป็นคู่เคียงคู่กันมาตลอดนะครับเนาะสำหรับแฟนคลับทุกทุกท่านนะครับผมก็ สไตล์ธนากรมีฮานอยให้ทุกวันนะครับแล้วก็จะมี หวยใหญ่นะครับคือหวยรัฐบาลนะครับให้แฟนคลับพี่น้องทุกๆท่านที่ได้เข้ามา รับชมนะครับจากสไตล์ธนากรที่เราไม่ทิ้งกันนะครับเนาะ จะมีตัวไหนบ้างแล้วผมจะบอกอีกครั้งนะครับว่ามีนะครับหกสองนะครับ หกศูนย์นะครับ หกหนึ่งนะครับ สองเจ็ดนะครับ สามสี่นะครับ หกสี่นะครับ นี่แหละครับคือ หกชุดเหมือนเดิมของฮานอยวันนี้นะครับวันที่เก้านะครับ มกราคมหกสี่นะครับขอให้แฟนคลับทุกท่านจงโชคดีมีชัยนะครับตลอดนะครับอย่าให้มีคำว่าผิดหวังมีแต่คำว่าสมหวังสมหวังสมหวังสาธุสาธุด้วยนะครับผมนะครับก็เป็นห่วงแฟนคลับทุกท่านนะเพราะว่าอ่าถ้าไม่เข้านะครับก็สไตล์ธนากรก็ ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะก็ เอ่อเห็นใจนะครับก็เห็นใจแฟนคลับทุกๆท่านเหมือนกันนะครับเนาะเพราะว่าสไตล์ธนากรอยากให้ถูกกันทุกวันนะครับเนาะมันก็จะมี ผิดมีถูกบ้างเป็นธรรมดาคือหวยรายวันนะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับแฟนคลับทุกๆท่านที่เข้ามาไม่ทิ้งกันนะครับสไตล์ธนากรก็มีความปลาบปลื้มยินดีนะครับที่ แฟนคลับเป็นห่วงเป็นใยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับผมนะครับสำหรับสไตล์ธนากรก็ไม่มีอะไรครับมีแต่โชคมีแต่ลาภเอามาให้แฟนคลับมาให้ มีอะไรก็มาแบ่งปันนะครับแล้วก็เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางให้ พี่น้องบ้านหลังสไตล์ธนากรเนี่ย ได้รู้ได้เห็น ก่อนเขาเลยนะครับเนาะถ้ามีอะไรดีๆเดี๋ยวสไตล์ธนากรก็จะจัดให้ แฟนคลับเหมือนเดิมนะครับเนาะจะไม่ทิ้งแฟนคลับนะครับคือ สไตล์ธนากรก็ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้ขอขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้สไตล์ธนากรด้วยนะครับผมแต่ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ กดแชร์ไปเยอะๆก็ได้นะครับแชร์แชร์ให้มาดูสไตล์ธนากรนะครับตอนนี้สไตล์ธนากรก็ลำบากนิดนึงนะครับเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับก็ เราจะลำบากยังไงก็ทำเพื่อแฟนคลับของเรานะครับเนาะก็วันนี้สไตล์ธนากรขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับนะครับก็พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม